สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ สวัสดีเดือนสิงหาคมนะคะ คลิปนี้เราจะมาดู ข้อความรักจากเขาถึงคุณ เขากำลังรู้สึกอย่างไรนะคะ เป็นแบบราศีนะ คลิปนี้ถึงชาวราศีพิจิกนะคะ ชาวราศีพิจิกผู้ที่เกิด 22 ตุลาคมถึง 21 พฤศจิกายนนะคะ วันที่เป็นแบบสากลวันที่อยู่ใต้คำบรรยายหรือใต้ description นะคะ ท่านใดที่มีราศีหรือลัคนาเป็นแบบโหราศาสตร์ไทยสามารถรับชมคลิปนี้ได้นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ หวังว่าคงจะสบายดีนะคะ เอาละค่ะ ขอดูพลังงานของชาวราศี พิจิกนะคะ พลังงานตัวตนของคุณนะ ตอนนี้สถานการณ์อะไรกำลังเกิดขึ้นกับคุณบ้างคะ ขอดูพลังงานค่ะ Energy ไพ่ใบแรกนะคะ 9เหรียญนะคะ 9เหรียญนะ มีความมั่นคงทางการงานการเงิน ว้าว 9เหรียญ 10เหรียญ มีความมั่นคงทางการงานการเงินนะคะ ความสำเร็จนะ แต่ความรักนะคะ ไพ่พลังงาน The Hermit นะคะ มีพลังงานชาวราศีกันขึ้นมานะ นะ เขาเรียกว่านะคะ มีความเหงา มีความเงียบเหงานะคะ ปลีกวิเวกโดดเดี่ยว หรือตอนนี้คุณอาจจะรักสันโดษ โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องงานเงินความสำเร็จนะคะ ความรักอาจจะยัง มีพลังงานของ Knight of Cup นะคะ ความรักนะ ความรักความสัมพันธ์อาจจะ คิดวุ่นวายบางสิ่งบางอย่างเรื่องราวต่างๆ เหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาในอดีตนะคะ ตัวตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกเหงาๆเงียบๆบางคนนะคะ มีแฟนเหมือนไม่มีอาจจะไม่ได้ติดต่อสื่อสารกัน หรือมีคนที่เข้ามาก็ยังนำปัญหามาวุ่นวายในหัวใจของคุณนะ ชาวราศีพิจิกพลังงาน energy ประมาณนี้ น่าจะเรื่องเงินน่าจะดีอะนะ การเงินดีแล้วก็ชอบปลีกวิเวกรักสันโดษอะไรแบบนี้ หรือมีโลกส่วนตัวสูงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วก็ถ้ามีคนเข้ามามันเหมือนมีคนเข้ามาเยอะหลายคนก็ได้วุ่นวายจิตใจยังไม่ถูกใจคุณนะ ยังไม่ถูกใจคุณซะทีเดียวนะคะ เอาละค่ะทีนี้มาดูว่า พลังงานคนที่เข้ามาหรือคนที่เงียบไปหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าไพ่อยากจะบอกนะคะ ใจเขารู้สึกกับถึงคุณอย่างไรนะคะ ใจเขารู้สึกถึงคุณอย่างไร Queen of Wands นะ แสดงว่าเขามองเราเป็นผู้หญิงที่เก่ง มีพลังงานของความรู้สึกนะคะ อาจจะพูดคุยกันโดยแบบที่ยังไม่คอมมิตเมนต์ยังไม่ได้ให้ความชัดเจน บางคนมีความสัมพันธ์ที่คลุมเครือนะ ความรู้สึกถึงคุณนะ เหตุการณ์นิ่ง สถานการณ์นิ่งนะ บางคนอาจจะคุยแบบอิสระนะคะ คุยไปเรื่อยๆนะ ยังมีความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์นะ เป็นสถานการณ์กำลังรอคอยใครสักคนที่มาชัดเจนความรู้สึกถึงเขา เขาถึงคุณนะ ตอนนี้เหมือนเขา เรียกว่ากำลังโฟกัสความสำเร็จก็ได้ โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินที่จะวางแผนการใช้ชีวิตไปกับคุณในอนาคตนะ เป็น energy ที่ดีนะ คือเหมือนว่าตอนแรกอาจจะเป็นความรู้สึกที่เหมือนว่าเขายังไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณ คุณก็ต้องรอคอยนะ อยู่แบบเหงาๆ หรือว่าคบเป็นแบบอิสระอิสระไปก่อน ยังไม่ได้คอมมิชเมนต์อะไร แต่มันมี energy พลังงานว่าเขาอาจจะหยุดนิ่งหรือเงียบไป หรือหยุดชะลอความสัมพันธ์ เพื่อสร้างความมั่นคงให้ตัวคุณก่อนนะ ยังมองเห็นคุณค่าในตัวคุณนั่นเองนะคะ ชาวราศีพิจิกนะ ทีนี้ขอดูข้อความนะ เป็นพลังงาน energy ของข้อความ 100 ข้อความของชาวราศีพิจิกนะ ข้อความรักจากเขาคนนั้นนะ ข้อความรักจากเขาถึงคุณนะ มีพลังงาน energy ของถึงเด็กแต่ผมก็มีหัวใจนะคะ ถึงเด็กผมก็มีหัวใจนะ ไปที่2นะ ผมอยากโตขึ้นเพื่อได้เป็นคนรักของพี่อีกครั้ง แสดงว่ามี energy พลังงานผู้ชายอายุน้อยกว่าคุณผู้หญิงก็ได้นะ มี energy ความสัมพันธ์ที่นิ่งเงียบไปแล้วก็ได้ หรือ ฐานะที่แตกต่างทางสังคมก็ได้นะ อาจจะอยู่ไกลแต่ไม่หายไปไหนแน่นอน ยังมีความมั่นคง ยังมีความรอคอยซึ่งกันและกันอยู่นะ ต่อมานะ บางทีก็เหมือนมีค่าแต่บางเวลาเหมือนไร้ตัวตนนะคะ ถ้าผมกล้าพอ เป็นพลังงานของ ความไม่กล้าคอมมิตเมนต์ก็ได้ ความยังไม่กล้าพูดเปิดเผยความรู้สึกของเขาก็ได้นะคะ เจ็บน้อยลงและยังไม่ลืม คำเดียวสั้นๆว่าอยากไปหา ตอนนี้มันอาจจะมีพลังงาน energy ของความอยู่ห่างไกล ยังไม่สามารถเดินทางมาหากันได้นะ เขาบอกว่าหัวใจรักผมมีเพียงแต่คุณตลอดไป ว้าว ผมรู้ตัวช้าไป ความรู้สึกสวนทางกับการกระทำนะคะ แสดงว่าอาจจะเป็นคนที่นิ่งๆ มีพลังงานของชาวธาตุดินกับชาวธาตุดินก็ราศีกันนะ แล้วก็มีพลังงานของชาวราศีมีนมาด้วยนะ อันนี้เป็น energy พลังงานของตัวเขานะ ทีนี้สำหรับชาวส่องที่มาส่องชาวราศีพิจิกนะคะ ชาวส่องที่มาส่องราศีพิจิกนะ ทีนี้มาดูบ้างว่า ใจของชาวราศีพิจิกนะคะ ใจของชาวราศีพิจิกนะคะ รู้สึกอย่างไรถึงเขาหรือเธอคนนั้นนะ ใจนะ ความรู้สึก ชาวราศีพิจิกรู้สึกอย่างไรถึงเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ใจคุณรู้สึกอย่างไรตอนนี้นะมาดูนั้น พลังงานของเดือนสิงหาคมนะคะ มีพลังงานของ ไพ่ราศีกรกฎนะคะ การตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง การอดทนรอคอย การไม่สามารถ action ความรู้สึกได้ การเก็บ กั้นความอดทนต้องเข้มแข็งในความรู้สึกนะคะ คิดนะ บางสิ่งบางอย่าง สองสิ่งสองอย่างนะ ความรู้สึกของคุณ มีความหวาดระแวงในเรื่องความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็เจ็ดดาบมา มีความหวาดระแวงในความสัมพันธ์ของคนที่เป็นตำรวจทหารคนที่วัยต่างกว่า กลัวทำอะไรลับหลังนะคะ กลัว ยื่นความรักให้คนอื่น ความสัมพันธ์ของคุณที่หยุดนิ่งไป กลัวเขาไปคุยกับคนอื่น กลัวเขาไปพูดคุยติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นนะคะ แล้วก็คุณอยากให้เขาติดต่อกลับมานะ คุณบอกว่าคุณต้องใช้ความอดทนความพยายามมากเลย เกี่ยวกับเรื่องที่จะไม่คิดหวาดระแวงหรือนะคะ รอคอยการติดต่อกลับของเขา อยากให้เขาติดต่อกลับมาพูดคุยเหมือนเดิมนะคะ คุณบอกว่าทำไมฉันรู้สึกเหมือนว่าโดนถูกทอดทิ้งนะ มีเงินมีความสุขอะไรดีแต่ความรักเหมือนดูไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่นะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างว่า ชาวราศีพิจิกนะ อยากบอกอะไรข้อความรักจากชาวราศีพิจิกถึงเขาหรือเธอคนนั้นนะคะอ่ะ100ข้อความเรามาดูกัน ขอ10ใบ10พลังงานนะคะ10พลังงาน ขอ10พลังงาน energy นะ ขอพลังงาน10ใบ ขอบคุณที่เลือกฉันนะคะ แม้ว่าฉันจะไม่ได้ดีที่สุดนะ คุณอยู่ในใจฉัน อ่ะ พลังงาน energy คือมีความต่างจริงๆนะ บางคนนะ ต่างเรื่องอายุฐานะวัยวุฒิคุณวุฒิความต่างด้านศาสนาภาษาและวัฒนธรรม ความต่างของสองเรานะคะ ความแตกต่างของสองเราไม่อาจกั้นหัวใจรักของผมได้หรือของฉันได้ ฉันเฝ้ามองเธออยู่นะคะ เป็น energy ของบางคนอาจจะไม่ค่อยได้ติดต่อสื่อสารพูดคุย หรือบางคนเป็นสถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่นิ่งเงียบหยุดชะงักไป แต่ก็ยังมีการแอบเฝ้าดูเฝ้ามองอะไรประมาณนี้ เหมือนส่องอะไรประมาณนี้ ส่องพลังงานนะ ส่องเท่าที่จะส่องได้นะ เอาล่ะทีนี้มาดูต่อนะ ร่างกายผมอยู่ที่นี่แต่หัวใจผมอยู่ที่คุณ หรือร่างกายฉันอยู่ที่นี่แต่หัวใจฉันไปอยู่ที่คุณนะคะนะคะ โอเค ขออีก5 energy นะ อ่ะ คุณจะพิสูจน์ไหมว่าไม่ได้รักฉันนะอ่ะนะ พี่คนไม่มีหัวใจ นะคะ หรือเธอคนไม่มีหัวใจ ผมไม่ได้เด็กเหมือนเมื่อวานแล้วนะหรือว่าฉันไม่ได้เด็กเหมือนเมื่อวานแล้วนะ อ่ะ คิดถึงเธอทุกวันนะคะ พลังงาน energy คุณบอกว่าคุณคิดถึงเขาทุกวันนะคะ ที่ฉันรู้ว่ารักก็เพราะเธออ่ะที่ฉันรู้ว่ารักก็เพราะคุณนะคะ โอเค มีพลังงาน10พลังงาน energy นะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ มันต้องใช้ความอดทนนะคะ ลดความหวาดระแวงหรือต้องพูดบางสิ่งบางอย่างนะคะ บางคนอาจจะไม่ได้ติดต่อสื่อสารไม่มั่นใจ เรากำลังรอคอยให้เขาติดต่อกลับมาด้วยความอดทน แล้วก็มีความหวาดระแวง กลัวว่าเขา จะคุยกับคนอื่นลับหลังเราไหม มีสถานการณ์ของความห่างไกลกันอยู่ไกล บางคนแฟนอาจจะ แตกต่างกันด้าน เขาเรียกว่าขนบธรรมเนียมประเพณีเก่าดั้งเดิมของเขานะคะแล้วก็ยังไม่รู้ความรู้สึกจริงๆของตัวเขานะคะคุณไม่มั่นใจคือชาวราศีพิจิกมีเงินทองอุดมสมบูรณ์นะไม่ได้ขาดเหลืออะไรนะมันเหมือนแบบว่าเหงาๆแต่ขาดความรัก ความละมุนละไมความหวานในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะโอเคอันนี้เป็น energy ของ เดือนสิงหาคมนะคะเดือนสิงหาคมนะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนะท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวแบบพูดคุยกับหมอแจนนะคะค่าดูดวงนะมันจะมีเป็นแบบพิมพ์คำถามแล้วก็เป็นแบบพิมพ์คำถามไม่ต้องจองคิวนะคะโอนเงินแล้วพิมพ์คำถามทิ้งไว้แล้วหมอจะพิมพ์ตอบทางไลน์นะส่วนจองคิวดูดวงหรือขอคิวเนี่ยหมายถึงว่าคุณจะดูแบบพูดคุยกับหมอแจนนะคะถึงจะนัดคิวนะคะเพื่อนๆที่รักนะการดูดวงส่วนตัวแบบนัดคิวก็คือโอนเงินเสร็จนะ599 บาทพูดคุย30 นาทีนะคะไม่เปิดกล้องนะ แล้วก็ถ้าเกิดท่านใดที่จะจัดเลขมงคลนะเลขมงคลคืออะไรนะเสริมการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ599 บาทหรือท่านใดอยากให้คนรักเก่าติดต่อกลับนะคะ599บาทมีรีวิวในช่องชุมชนนะคะไปดูได้นะรีวิวนะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารีวิวให้นะว่าจัดเลขมงคลไปแล้วได้ผลดีนะคะถ้าท่านใดที่จัดเลขมงคลไปแล้วคนรักเก่าติดต่อกลับมาแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยอยากจัดเลขมงคลเสริมหรือเพิ่มเช่นการเงินอย่างเงี้ยก็แค่299 บาทนะคะตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นนี้อยู่นะรายละเอียดนะคะ ใต้คำบรรยายหรือใต้ description นั่นเองนะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้หมอแจนด้วยนะคะราศีพิจิกนะเดี๋ยวคลิป Twin Flame 12 ราศีเดี๋ยวหมอแจนจะทยอยทำให้อย่าลืมเข้ามาติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปดีๆของ Channel ของหมอแจน JP16 Tarot Channel นะคะคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ